สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับ ร้องเพลงเก่งขึ้นได้ใน 20 วัน 20 คลิปนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปที่ 6 แล้วนะคะ ที่พี่นัทจะนำเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับเรื่องของการร้องเพลงมาฝากกับทุกๆคนนะคะ หัวข้อในวันนี้ที่พี่นัทจะพูดถึงนั่นก็คือในเรื่องของการร้องผิดคีย์ เสียงสูง เสียงต่ำ แล้วก็เสียงเพี้ยนจะต้องทำยังไง แล้วก็แก้ยังไงนะคะ สำหรับวันนี้ที่เราจะมาคุยกัน ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่หลายๆคนมองข้ามมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือในเรื่องของคีย์เพลง หลายคนร้องเพลงแล้วรู้สึกว่าทำไมร้องไม่ถึง ทำไม ร้องเสียงไม่เพราะ ทั้งๆที่ตั้งใจสุดๆไปเลย แล้วก็ ร้องออกมายังไม่ถูกใจตัวเองนะคะ คำตอบง่ายๆเลยค่ะ นั่นก็คือคุณร้องผิดคีย์นั่นเองค่ะ วันนี้พี่นัทจะมาช่วยวิเคราะห์ให้เห็นทั้งในเรื่องของข้อดีข้อเสียของคีย์ที่ใช่แล้วก็ไม่ใช่นะคะ พร้อมบอกถึงวิธีสังเกตคีย์ค่ะ ให้กับตัวคุณด้วยนะคะ เคยไหมคะ ที่เวลาที่ร้องเสียงสูงแล้วก็เพี้ยน หรือว่าเสียงต่ำแล้วก็ตกคีย์ บางทีก็หลงไปเลย วันนี้พี่นัทจะพามาเข้าใจตั้งแต่สาเหตุที่เพี้ยน แล้วก็จะสอนเทคนิคง่ายๆ ที่ฝึกตามได้เลยนะคะ คลิปนี้เหมาะมากสำหรับคนที่อยากจะร้องเพลงให้ตรงคีย์ทั้งเพลงนะคะ มาทำความเข้าใจกันก่อนค่ะ คำว่าเพี้ยนเนี่ย คืออะไร เสียงเพี้ยนก็คือ 1 เสียงไม่ตรงโน้ตที่ควรจะเป็นนั่นเองค่ะ 2 บางครั้งเนี่ยเป็นเพราะว่าหูเรายังไม่แน่นพอนั่นเองนะคะ หรือว่าหูเรายังไม่สามารถที่จะฟังเสียงของตัวเองได้ดีพอนั่นเองค่ะ 3 นั่นก็คือบางครั้งเป็นเพราะว่าเราเนี่ยใช้พลังงานผิด เช่นอาจจะมีการดันคอ บีบคอ ทำให้เสียงออกมานั้นเพี้ยนได้นะคะ ยกตัวอย่างให้ฟังค่ะ เช่นสมมติว่าเพลงนี้เนี่ยควรจะเป็นเสียงโด แต่ว่าทำไมเวลาเราร้องออกมา หรือว่าเราร้องต่ำกลายไปเป็นเสียงลาไปได้ แบบนี้ก็คือทำให้เสียงเนี่ยสามารถที่จะเพี้ยนได้นะคะ หรือว่าเวลาที่เราเสียงสูง เราเกิดอาการที่เกร็งไป เสียงก็เลยขึ้นไม่ถึง แล้วก็พาเพี้ยนแบบไม่รู้ตัวนั่นเองค่ะ ต่อมาพี่นัทจะพาคุณเนี่ยมาเช็คหูกับเช็คเสียง เราก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะร้องเพลงนั่นเองค่ะ การเช็ค หูของเราเนี่ย ก็คือเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ เพราะว่าจะทำให้เราเนี่ยรู้ว่าหูของเรานั้นแม่นคีย์หรือเปล่า วิธีง่ายๆเลยค่ะ ให้คุณเปิดเปียโนนะคะ หรือว่าใช้แอป เสียงก็ได้ค่ะ แล้วก็ให้ร้องเสียงลา แล้วก็ฟังว่าเราเนี่ยร้องตรงไหมนั่นเองค่ะ หรือเราอาจจะใช้แอป Tuner ช่วยดูก็ได้นะคะว่า คีย์นั้นตรงหรือเป๊ะหรือเปล่านั่นเองค่ะ ต่อมาให้เช็คช่วงเสียงนะคะว่าช่วงเสียงของเรานั้น มีช่วงเสียงแค่ไหนนะคะ ก็คือให้เราเนี่ยทำการไล่โน้ตนั่นเองค่ะ ให้ไล่เสียงโดเรมีฟาซอลลาทีโดนะคะ แล้วก็ไล่กลับค่ะ เป็นโดทีลาซอนฟามีเรโด ถ้าเกิดว่าเสียงของคุณเริ่มแหบหรือว่ามีอาการเสียงหลุดนะคะ ก็เท่ากับว่า เป็นจุดสิ้นสุดของช่วงเสียงนั่นเองค่ะ ตรงนี้สำคัญนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยพยายามที่จะฝืนร้องจนเกินไป แรงเสียงของเราเนี่ยก็จะเกิดการเพี้ยนอย่างแน่นอนเลยละค่ะ และเรื่องที่สำคัญต่อมาอีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือในเรื่องของคีย์เพลงนะคะ หลายๆคนเนี่ยร้องเพลงแล้วรู้สึกว่าทำไมร้องไม่ถึง ทำไมเสียงไม่เพราะ ทั้งๆที่ก็ตั้งใจสุดๆ คำตอบง่ายๆค่ะ นั่นก็เป็นเพราะว่าคุณเนี่ยร้องผิดคีย์ค่ะ ขอย้ำนะคะ คุณร้องผิดคีย์นั่นเองค่ะ วันนี้พี่นัทจะมาช่วยวิเคราะห์ ให้เห็นทั้งในเรื่องของข้อดีข้อเสียของคีย์นะคะ ทั้งที่ใช่แล้วก็ไม่ใช่ค่ะ พร้อมบอกวิธีสังเกตคีย์ง่ายๆ ให้กับตัวคุณดังนี้นะคะ ก่อนอื่นเนี่ยพี่นัทจะมาพูดในเรื่องของผลเสียของการร้องผิดคีย์ให้คุณได้ฟังกันก่อนนะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยข้อที่1 จะเกิดการเสียงเพี้ยนเสียงไม่ตรงโน้ตนะคะ พอคีย์สูงกว่าช่วงเสียงของเราเนี่ยเสียงเราก็จะพยายามปีนขึ้นไป แล้วก็ออกมาเพี้ยนหรือว่าบีบเสียงนั่นเองค่ะ ถ้าเกิดว่าคีย์ของเพลงนั้นต่ำจนเกินไป เสียงที่ออกมาก็จะเบาแบน แล้วก็ไม่มีพลังนั่นเองค่ะ ข้อที่2 ในเรื่องของเสียงเกร็ง บาดเจ็บ แล้วก็เสียงหาย ถ้าเกิดว่าคุณ ออกเสียงผิด พอเราฝืนร้องเพลงไปสูงๆตลอดเนี่ย เส้นเสียงของเราก็จะเกิดอาการเกร็งนะคะ แล้วก็เกิดเสียงห้าว หรือ แสบคอได้นะคะ เพราะฉะนั้นไม่สมควรเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเสียงของคุณนั้นเสียแล้ว คุณอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการพักฟื้นนานพอสมควรเลยล่ะค่ะ กว่าที่เสียงของคุณจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะ ข้อที่3 ถ้าเกิดว่าร้องแล้วไม่สนุกขาดอารมณ์ ก็เป็นเพราะว่าคุณอาจจะมัวแต่คิดว่าจะร้องถึงไหม หรือว่าร้องเพี้ยนไหมนั่นเองนะคะ ข้อที่ 4 ให้ดูภาพรวมค่ะ ว่าภาพรวมของเรานั้นเนี่ยดูเป็นมือโปรหรือเปล่า แม้ว่าจะซ้อมมาก็จริงนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคนฟังเนี่ยเขารู้สึกว่าเสียงไม่เข้ากับเพลง ยังไงก็ไม่น่าฟัง แล้วก็ไม่ดูเป็นมือโปรอยู่ดีนั่นแหละค่ะ ข้อที่ 5 ในเรื่องของความมั่นใจ คนที่ร้องเพลงผิดคีย์บ่อยๆเนี่ยจะรู้สึกว่า ตัวเองร้องไม่เก่ง ก็อาจจะทำให้เกิดการขาดความมั่นใจได้นะคะ เพราะฉะนั้นคีย์เพลงเป็นส่วนที่สำคัญค่ะ ประโยชน์ของการร้องถูกคีย์นะคะ ข้อที่ 1 เสียงของคุณนั้นก็จะไหลลื่น ร้องสนุกมากขึ้นเลยละค่ะ ไม่ฝืน แล้วก็ไม่ต้องบีบเสียง เสียงที่ออกมาก็จะพุ่งอย่างเป็นธรรมชาตินั่นเองค่ะ ให้ลองสังเกตดูนะคะ เพราะว่าประโยชน์ของการร้องเพลงที่ถูกคีย์เนี่ยมีหลายข้อมากเลยค่ะ ข้อที่ 2 ในเรื่องของการใส่อารมณ์ได้เต็มที่ ถ้าเกิดว่าคุณร้องถูกคีย์ คุณก็สามารถที่จะใส่อารมณ์เพลงได้อย่างเต็มที่ เพราะว่าไม่ต้องกังวลในเรื่องของการร้องถึงหรือไม่ถึงนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยจะมีพื้นที่ในการใส่อารมณ์ จะหวาน จะเศร้า จะพุ่ง ก็ทำได้อย่างเต็มที่โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยละค่ะ ข้อที่ 3 เสียงจะเพราะขึ้นโดยอัตโนมัตินั่นเอง พออยู่ในช่วงเสียงที่เป็นธรรมชาติแล้วเนี่ย เสียงของเราที่ร้องออกมาก็จะไม่แข็ง ไม่ห้าว ฟังแล้วก็จะน่าฟังขึ้นอีกเยอะเลยนะคะ ข้อที่ 4 ก็คือ รักษาเสียงได้ในระยะยาวนั่นเอง นักร้องมืออาชีพทุกคนเนี่ยจะรู้ดีนะคะว่าคีย์ของตัวเองนั้น เป็นยังไง ต้องร้องคีย์ไหนนะคะ เพราะว่าจะต้องใช้เสียงทุกวัน ถ้าเกิดว่าเลือกคีย์ดี เสียงก็จะอยู่กับเราไปได้นานๆเลยละค่ะ ข้อที่ 5 การมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง คุณไม่ต้องพยายามที่จะไปลอกศิลปินต้นฉบับนะคะ การที่เรานำเพลงของคนอื่นมาร้อง เราก็จะร้องด้วยเสียงที่เป็นเรานั่นเองค่ะ และนั่นคือจุดที่คนฟังเขาจะจำเราได้ดีนั่นเองค่ะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าคีย์ไหนคือคีย์ของเรา ตรงนี้สำคัญนะคะ มาดูกันค่ะ ข้อที่ 1 ให้เริ่มจากการที่เราเนี่ยร้องเพลงที่เราชอบก่อนนะคะ แล้วก็ดูว่าเพลงไหนที่เราร้องแล้ว รู้สึกว่าสบายสุดๆ ถ้าเพลงต้นฉบับร้องแล้วเหนื่อย ก็ให้คุณเนี่ยลองลดคีย์ลงมา 1-3 คีย์ ลองดูนะคะ เผื่อว่าจะทำให้คุณนั้นร้องได้สบายมากยิ่งขึ้นค่ะ ข้อ 2 นั่นก็คือการเทียบเสียงของตัวเองกับเปียโนหรือแอปวัดเสียงนั่นเองนะคะ ให้คุณลองโน้ตสูงๆสุดไปเลยค่ะ หรือไม่ก็ต่ำสุดไปเลยที่เราร้องได้แบบสบายๆก่อนนะคะ จากนั้นก็ดูว่าช่วงเสียงของเรานั้นอยู่ตรงไหน แล้วถ้าเกิดว่าเลือกเพลงที่ไม่เกินกรอบของเสียงสูงเสียงต่ำนั้น คุณก็สามารถที่จะร้องได้อย่างดีเลยละค่ะ ข้อ 3 ทดลองร้องหลายๆคีย์ดูก่อนค่ะ เพลงหนึ่งเพลง ลองร้องเวอร์ชั่นคีย์ต้นฉบับดูก่อนนะคะ แล้วก็ร้องคีย์ต่ำลงมาสัก 1-2 เสียง แล้วก็อัดฟังย้อนดูค่ะ เสียงที่ออกมาเนี่ยว่าเวอร์ชั่นไหนเสียงที่ร้องออกมาแล้วไม่แข็ง ไม่เพี้ยน ไม่บีบ นั่นก็คือเสียงคีย์ของเรานั่นเองค่ะ ข้อที่ 4 ให้ใช้เทคนิคสังเกตเสียงของตัวเอง ถ้าเกิดว่าร้องแล้วเสียงเต็ม เสียงไม่ตก เสียงไม่เกร็ง คีย์นั้นนั่นแหละค่ะ คือเสียงที่ใช่ของตัวคุณ หรือถ้าเกิดว่าเราร้องแล้ว มีการตะเบงเสียง บีบคอ เกร็งคอ เสียงเบา เสียงแบน ตรงนั้นไม่ใช่คีย์ของคุณนะคะ ในท้ายคลิปนี้นะคะ พี่นัทจะขอยกตัวอย่างเพลงกลับมาทำไมให้กับทุกคนได้ฟังคร่าวๆนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้เข้าใจได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็คือเพลงนี้เนี่ยจะเป็นเพลงของคุณเอกราชสุวรรณภูมิ ซึ่งเป็นเพลงผู้ชายร้องนะคะ ซึ่งเพลงนี้เนี่ยคุณเอกราชเนี่ยเขาก็จะใช้เสียงหรือใช้คีย์ในการร้องของเขา นั่นก็คือเขาจะร้องเป็นคีย์ G minor นะคะ คีย์ G minor เนี่ยเป็นคีย์ที่จะให้โทนเสียงที่อบอุ่น แล้วก็ฟังออกมาเศร้า แต่ว่าไม่หม่นจนเกินไปนะคะ ก็จะเหมาะกับอารมณ์เพลงด้วย แล้วก็เหมาะกับน้ำเสียงของตัวเขานั่นเองค่ะ มาลองฟังกันดูนะคะ
กลับมาทำไม ฉันลืมเธอ
ก็สำหรับเพลงนี้นะคะ พี่นัทเปิดให้ไม่หมดเนาะ เพราะว่ามันเป็นในเรื่องของลิขสิทธิ์เพลง ก็อย่างสมมติเพลงนี้ค่ะ ถ้าสำหรับใครหลายๆคนที่อยากร้องเพลงนี้ ถ้าเกิดว่าเสียงของคุณนั้นถึงคุณก็อาจจะร้องคีย์เดียวกับคุณเอกราชก็ได้ค่ะ นั่นก็คือ G minor แต่ถ้าเกิดว่าคุณร้องไม่ถึง พยายามอย่า เค้นเสียงหรือว่าต้องเป็นศิลปินคนนี้นะคะ คุณอาจจะลดคีย์ลงมาเพื่อให้คุณร้องเพลงนี้ได้เท่านั้นเองค่ะ ก็ยกตัวอย่างของคุณเอกราชไปแล้ว ก็เหมือนกับพี่นัทนะคะ พี่นัทนำเพลงนี้มาร้อง ซึ่งก็พี่นัทก็ลดคีย์ลงมาเหมือนกัน เป็นสไตล์ของพี่นัทนะคะ แล้วพี่นัทก็ร้องในแบบพี่นัทไม่ได้เป็นคุณเอกราชนั่นเองค่ะ ดังตัวอย่างดังต่อไปนี้ค่ะ
กลับมาทำไม ฉันลืมเธอ
นั่นแหละค่ะ ก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่พี่นัทนำมา cover เพื่ออยากจะให้ทุกๆคนนำไปวิเคราะห์แล้วก็ฟังเพื่อที่ว่าจะได้มีตัวอย่างเปรียบเทียบนะคะ ไม่จำเป็นว่าเพลงที่คุณร้องเนี่ยจะต้องเป็นเพลงผู้หญิงเสมอไปนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณชอบเพลงผู้ชาย คุณก็สามารถนำเพลงของเขามาร้องได้เหมือนกันค่ะ เพียงแต่ว่าจะต้องมีการลดคีย์ลงมาเท่านั้นเองนะคะ คีย์เพลงเป็นสิ่งที่สำคัญในเรื่องของการร้องเพลงนะคะ ไม่จำเป็นที่คุณจะต้องฝืนร้องเพลงในคีย์ที่ไม่ใช่ตัวของตัวคุณนะคะ เสียงร้องของแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะ มันก็เหมือนกับรองเท้าคนละเบอร์ คนละรุ่น การฝึกร้องคีย์ที่ไม่ใช่ ก็เหมือนกับการที่เราเนี่ยใส่รองเท้าเล็กเกินไป ใส่แล้วก็อาจจะเจ็บแล้วก็เดินไม่สวยได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยรู้จักเสียงของตัวเอง เลือกคีย์ให้ตรงกับธรรมชาติของเรา เพลงไหนก็เพราะได้ค่ะ ไม่จำเป็นจะต้องร้องให้เหมือนต้นฉบับเป๊ะๆนะคะ อย่าลืมนะคะว่าเสียงที่ดีไม่ใช่คนที่ร้องสูงที่สุด แต่คือคนที่รู้จักใช้เสียงของตัวเองได้ดีที่สุดนั่นเองค่ะ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า EP ที่ 7 สำหรับ EP นี้ขอบคุณมากและสวัสดีค่ะ